สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง พี เจ
Special
เอาละนะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะ แข่งกินไข่ต้มกับจูนนะคะ มินแพ้ แต่ว่าวันนี้นะคะ มินจะมาขอแก้ตัว แล้วเราจะกินอะไรกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเซเว่นแล้วนะคะ เราจะเข้าไปซื้อของในเซเว่นกันค่ะ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเลือกขนมนะคะห้าอย่างนะคะ เดี๋ยวให้พี่มินพี่มินจะเป็นคนเอาคืนใช่ไหมเดี๋ยวให้โอกาสเขาเลือกสามอย่างเดี๋ยวจูเลือกสองอย่างนะคะ ไปแข่งแข่งกินกันนะคะที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าพี่มินจะเลือกอะไรบ้างนะคะสามอย่างนะทุกคน พี่มิน เอาอะไรสามอย่างให้เลือกสามอย่าง
ก็ต้องเป็นของที่มินชอบ ได้สามอย่างนะ ต่อไปของจูน
ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วนะคะ
ชอบมาก
จะกระซิบทำไมไม่เข้าใจ
ก็คือต้อง
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้ก็นี่ขนมได้มาแล้วนะคะ ไปซื้อที่เซเว่นมานะคะ ก็จะมีอันนี้เรียกว่าอะไร
ทาโร่นะคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่ายาวสองเมตรนะคะ แต่ว่าเราจะเอาสองเมตรเนี้ยมาผูกกันนะคะ
เราแบ่ง
เราจะกินกันคนละสี่เมตรกันเลยนะคะ
ใช่เราแบ่งเดี๋ยวจะแบ่งกันคนละสองห่อนะคะ ก็หนึ่งอย่างแล้วก็สาหร่ายนะคะ ก็ซื้อมาสองห่อเอาไป แบ่งกันนะคะ แล้วก็นี่ป๊อกกี้จูนชอบกินรสนี้นะคะ ก็เอาอันนี้ แบ่งกันแล้วก็ เล แบ่งกันหูเยอะเยอะไปปะเนี่ย ฮะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ที่ขาดไม่ได้นะคะเบนโตะเผ็ดแน่ๆก็แบ่งกันนะคะคนละอัน ส่วนอันนี้เราจะผูกนะคะจะทำการผูกเนาะ เพราะว่ามันยาวนะ เราก็เลี้ยงของเสร็จแล้วนะคะ นี่ จะเห็นอย่างนี้นะ นี่มีด้านนี้ด้วย แต่ว่าของพี่มินเขาไม่ได้แกะนะ ของเขาอยู่ในห่อ นี่อยู่ในห่ออย่างนี้นะ จะเริ่มที่อันนี้เป็นอันแรกนะคะ กติกาว่าไง
เราจะใช้มือแค่ครั้งเดียวนะคะ คือการเอาเข้าปากและนอกนั้น ห้ามใช้มือจับอีกเด็ดขาดนะคะ
นอกจากว่าของอย่างอื่นใช้มือจับได้ ยกเว้นอันนี้ ยังไม่รู้เลยว่าถ้าแพ้ต้องโดนอะไร บทลงโทษนะคะ บทลงโทษเป็นอะไร
อยากรู้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบทลงโทษนะคะ ที่จูนกับพี่มินนะ จูนกับพี่มินช่วยกันทำนะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้กินนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการทอดนะคะ ทอด ไข่พิสดารของเรา
มินไม่ได้เป็นคนกินแน่นอน
จูน จูนว่าจูนไม่ใช่อ่ะ จริงๆ จูนว่าจูนไม่ใช่อ่ะ เออนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
ได้ไม่ยอมได้ เดี๋ยวเราไปแข่งขันกันแล้วเดี๋ยวก็มาดูนะคะ ว่าใครจะได้เป็นคนกินไข่อันนี้นะคะ
ใส่กาแฟก็มา ทาดา เราก็ได้ไข่เจียวของเราแล้วนะคะ มินไม่ใช่เป็นคนกินแน่นอน ไม่กิน ไม่กินเด็ดขาด
จูนก็ไม่กินนะ
ยังไม่พอทุกคน ท็อปปิ้งด้วย
พอแล้ว
มินไม่กินแน่นอน ครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ได้จับเวลากันนะคะ แต่ว่าใครกินหมดก่อนนะคะ คนนั้นก็เป็นคนชนะนะ
เอาอย่าง
เอายัง
หนึ่งสอง
อ้าเคี้ยวไม่ออกอ้าเคี้ยวไม่ออก
หมดแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่
แพ้อีกแล้ว กินแทนไม่ได้เหรอ
อะไร
แพ้อีกแล้ว รักเขาไหม
เดี๋ยวไปเอาบทลงโทษมาก่อน
เธอไม่รักเขาเหรอ กินแทนได้ไหมอ่ะ
ทะแดน กิน กินดิ
เออ
กิน กิน กิน
น่ากลัว มินไม่กินแน่นอน
มินไม่กินแน่นอน
แอะอะไรเนี่ย อืมอร่อยเธอลองกินสิ
ไม่ต้องอ่ะ ไม่กินแล้วเมื่อกี้ตัวเองยังไม่กินพริกเลย ไม่เอา กินเลยเลย
ต้องกินให้หมดด้วยเหรอ
กินไปอ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งเนี้ย อืม ครึ่งหนึ่ง
เค็มอ่ะ
<laughs> ไหนบอกว่าจะไม่กินไง
ไม่ไหวอ่ะ ขออันอื่นได้ไหมอ่ะ
กิน
ไม่เอา
กินไป กินไป
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ ไหนมาชิมดิ ชิมก่อน วู้กาแฟ กาแฟจริงๆ กินต่อไม่ได้แล้วเหรอ <laughs> โอเค ไม่แกล้งแล้ว ไม่แกล้งแล้ว
บทลงโทษนี้ไม่ไหวจริงๆนะคะ ไม่น่าคิดเลยอะไรก็ไม่รู้นะ กินไม่ได้เลย หนักกว่ามะนาวอีกนะคะ อย่าหาทำ ทุกคน <laughs> อย่าหาทำ
สรุปคลิปนี้นะคะ พี่มินก็แพ้อีกแล้ว เป็นคลิปแบบว่าเรียวๆเลยนะ ไม่ได้คิดอะไรกันเลยนะคะ ตื่นมาก็คือทำเลยนะคะ เพราะว่าพี่มินบอกว่าอยากแก้มือนะคะ ทุกคนจากคลิปไข่ต้มนะคะ เป็นไง ไข่เจียวอร่อยไหม
รสชาติบอกไม่ถูกเลยนะคะ แนะนำย้ำนะคะ ย้ำเลยนะทุกคนอย่าหาทำ จริงๆ รสชาติยิ่งกว่ามะนาวอีกนะ มินยอมกินมะนาวยังจะดีกว่าอีกนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ถ้ามันผิดพลาดยังไงนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปที่แบบไม่ได้คิดกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นคลิปสิ้นคิดนะคะ
เป็นคลิปแบบเอ้ยอยากทำเธอเราอยากแก้มืออ่ะ เออทำเลย คือทำเลยนะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้เราสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ